อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงเป็นเบาหวานนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนครับโอ้โหพิมพ์คอมเมนต์มานะครับเยอะมากเลยนะครับว่าน้ำตาลของตนเองเนี่ยเท่านี้นะครับเท่าโน้นเท่านี้ตนเองเนี่ยเป็นเบาหวานหรือยังนะครับหรือว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เริ่มกังวลนะฮะว่าตนเองเนี่ยจะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับดังนั้นครับวันนี้หมอหมีเลยจัดให้นะครับมาอัปเดตนะครับปี 2021 นี้นะครับว่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงจะเป็นเบาหวานนะครับแต่ก่อนอื่นครับใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปเรื่องอาการเตือนเรื่องโรคเบาหวานนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนคลิกไปฟังกันก่อนได้ครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้ครับเรามาเช็คกันครับว่าน้ำตาลตนเองเนี่ยเป็นเบาหวานหรือยังครับ โรคเบาหวานเกิดจากการที่ร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้น้อยลงนะครับหรือว่าร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลินจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นจนกลายเป็นโรคเบาหวานขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นการวินิจฉัยโรคเบาหวานจำเป็นที่จะต้องเจาะเลือดดูระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ไม่ใช่แค่ปัสสาวะมีมดมาตอมแล้วเป็นเบาหวานนะครับโอ้โหหลายคนพิมพ์มานะครับไม่ใช่นะครับการที่จะวินิจฉัยโรคเบาหวานต้องเจาะเลือดดูน้ำตาลในเลือดเท่านั้นนะครับในปัจจุบันการวินิจฉัยโรคเบาหวานนะครับการเจาะเลือดเนี่ยจะมีอยู่ 3 วิธีด้วยกันครับวิธีที่ 1 คือเจาะดูน้ำตาลขณะอดอาหารนะครับวิธีที่ 2 คือเจาะดูน้ำตาลขณะที่ไม่ได้อดอาหารนะครับและอันที่ 3 คือเจาะดูน้ำตาลสะสมครับเดี๋ยวเรามาฟังกันทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเจาะไปแล้วเนี่ยอะไรค่าเท่าไหร่บ้างถึงจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับ วิธีที่1ครับเจาะเลือดดูน้ำตาลขณะอดอาหารนะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า fasting plasma glucose นะครับตัวย่อว่า fpg นะครับหรือว่า fbs นั่นเองนะครับเป็นการเจาะดูระดับน้ำตาลตอนที่เราอดอาหารนะครับ8ชั่วโมงแล้วเจาะดูนะครับถ้าเจาะเลือดออกมาแล้วผลเลือดของคุณนะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับอันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับดังนั้นคุณหมอเขาก็จะนัดมาอีกรอบนึงนะครับเพื่อเจาะ confirm อาจจะเดือนนึงหรือ 2 เดือนนะครับมาเจาะ confirm อีกรอบนึงถ้าเจาะมาแล้วมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัม per เดซิลิตรอีกรอบนึงเนี่ยจะได้รับการวินิจฉัยแล้วครับว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าเจาะตัวดูน้ำตาลขณะอดอาหารนะครับ2ครั้งถ้ามากกว่า 126 นะครับ จะเป็นตัววินิจฉัยแล้วครับว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะครับต่อมาวิธีที่ 2 เจาะดูน้ำตาลสะสมนะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่าฮีโมโกลบิน A1C นะครับเป็นการเจาะดูน้ำตาลในเม็ดเลือดแดงนะครับหรือว่าเป็นการดูน้ำตาลเฉลี่ยนะครับภายใน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับว่าร่างกายของเราเนี่ยน้ำตาลสูงขนาดไหนนะครับถ้าใครเจาะน้ำตาลสะสมออกมาแล้วนะครับมีค่ามากกว่าเท่ากับ 6.5% นะครับอันเนี้ยให้สงสัยแล้วครับว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับคุณหมอเขาก็จะนัดมาอีกรอบเช่นกันนะครับเหมือนน้ำตาลขณะอดอาหารนะครับก็จะนัดมาอีกรอบหนึ่งอาจจะ1เดือนหรือว่า2เดือนนะครับเจาะดูอีกทีถ้ายังมีค่ามากกว่า 6.5% นะครับแสดงว่าคุณเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าน้ำตาลสะสมนะครับถ้าเจาะมาแล้วมีค่ามากกว่า 6.5% 2 ครั้งนะครับก็จะได้รับการวินิจฉัยครับว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนั่นเองครับ ต่อมาวิธีที่3นะครับคือเจาะดูระดับน้ำตาลแบบไม่อดอาหารนะครับไม่ต้องอดอาหาร8ชั่วโมงไปเจาะเลยเป็นการสุ่มเจาะดูระดับน้ำตาลในเลือดนะครับถ้าคุณมีระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า200นะครับมิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ ร่วมกับต้องมีคำว่าร่วมกับนะครับคือน้ำตาลสูงเกิน200ร่วมกับมีอาการที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นโรคเบาหวานอะไรบ้างล่ะก็คือแบบหิวน้ำบ่อยนะครับฉี่บ่อยโอ้โหปัสสาวะกลางคืน 5-6 รอบเลยหรือว่ามีเรื่องของน้ำหนักลดนะครับต้องเอามาร่วมกันนะครับคือน้ำตาลมากกว่า200นะครับร่วมกับมีอาการที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับมี2อย่างเนี่ยก็จะได้รับการวินิจฉัยแล้วครับว่าเป็นโรคเบาหวานโดยที่ไม่จำเป็นต้องเจาะ2รอบนะครับถ้ามีอาการร่วมกับมีผลเลือดเกิน200ไม่ต้องเจาะรอบ2แล้วครับคุณได้รับการวินิจฉัยเลยครับว่าเป็นโรคเบาหวานจำเป็นที่จะต้องเริ่มยาเลยนะครับและนี่คือทั้งหมด3วิธีนะครับที่จะช่วยวินิจฉัยโรคเบาหวานนะครับหมอหมีต้องบอกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการวินิจฉัยโรคเบาหวานจำเป็นที่จะต้องเจาะดูระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับวิธีที่1คือเจาะดูระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารนะครับถ้าใครมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ126 มิลลิกรัม per เดซิลิตร2ครั้งจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับต่อมาวิธีที่2คือเจาะดูน้ำตาลสะสมนะครับหรือว่าฮีโมโกลบิน A1c ถ้าเจาะแล้วมีค่ามากกว่า 6.5% 2 รอบนะครับก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับและวิธีสุดท้ายวิธีที่3ครับคือเจาะดูระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ต้องอดอาหารนะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า200ร่วมกับมีอาการนะครับหิวน้ำบ่อยฉี่บ่อยน้ำหนักลดนะครับเจาะแค่ครั้งเดียวมากกว่า200แค่ครั้งเดียวจะได้รับการวินิจฉัยเลยครับว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับ ลองไปดูผลเลือดตัวเองดูครับว่าเฮ้ยเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย